ไฟพร้อมไมค์พร้อม
ไม่พร้อมไม่พร้อมนักร้องยังไม่พร้อม
อ๋อ หุ้นก็พร้อมแล้วนะพี่นิพนธ์
พร้อม
เนาะ
ก็มันก็ว่าเป็น เราไม่เรียกว่าตลาดหุ้นไทยเรียกว่าหุ้นไทยดีกว่าไหม
หุ้นไทยนะ
หุ้นไทยที่ คนไทยเล่นคนไทยเล่นแล้วกัน
ไทยเล่น
หุ้นไทย
ค่ะ
ก็ดูดีนะ
ค่ะ
วันนี้ก็มี ตัวที่ ทำสัญญาณกลับตัวคือ
อืม
TH นะฮะ
ค่ะ
แท่งแดงอยู่ข้างบนเราขายไปแล้วเมื่อวานนะฮะ
อ่า
ไม่จบเราจบ
ไม่จบเราจบจ้า
รู้ว่าใคร จะเอาตัวรอดได้บ้างแจ๊สยังนุ่มอยู่นะนุ่มนวลอยู่
อืม อ๋อ
แจ๊สยังเป็นเพลงแจ๊สอยู่
โอ้ยังไม่ค่อยซิ่งเท่าไหร่นะ
อย่าซิ่งเจอกันซิ่งเจอกันอย่านะ
<laughs>
ซิ่งเจอพวกเราเจอพวกเรา
โอเค อ่ะยังซิ่งอยู่
เราให้จับทางให้ได้เนี่ย
ต้องดูตรงไหนคะพี่แจ๊ดดู
ตุกพี่แจ๊สเลยตอนเอาบิณฑบาตดิ เราวิ่งหนีหมาไล่กัดอ่ะ
วันนั้นมันกลางคืนไป <laughs> บาทเช้าเกิน
เนี่ยอันนี้ยังใช่ไหม ออกบิณฑบาตหมาไล่กัดเนี่ยก็แล้ว
อ๋อ
ก็ออกโอเคป่ะ หลวงพี่แจ๊ส
โอเค แจ๊ส
ใช่ เขาขึ้นมาอย่างนี้อย่าให้เขาวิ่งทำไมค่อยๆขึ้นดิ
ค่อยๆขึ้น
พร้อมวิ่งอย่าวิ่งทำไมอย่าเพิ่งวิ่ง
อย่าเพิ่งใจเย็น
วิ่งนี่โกยทะโยมต้องผ่านนี่ก่อน4 บาท 18ก่อน
ๆเดี๋ยวนะ4 บาท 18 เนาะ
ผ่าน 4 บาท 8 ตังค์ก่อนแล้วค่อยวิ่งแรงทีนี้อย่าแรงอย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่งไปก็หม่งโลก
อ๋อ4 บาท 8 ตังค์
หัวแตกลงมาอีก
ค่ะ
ยัง ทรมานไปก่อนคนติดอ่ะทรมานไปก่อน โอ้โหเจดาเขาก็มันก็ยังขึ้นอยู่นี่คุณจะไปพูดถึงทำไมเล่า
อืม อ๋อ
คุณเงียบดิ
เงียบเงียบ เดี๋ยวเขาแบบเอะอะโวยวาย
เดี๋ยวเขาก็ตกใจหรอกพี่ก็ถามพี่มาทุกวันพี่ก็ไม่พูดอยู่แล้วอะ
นะ ไม่หรอก เออจะเห็นพี่นิพนธ์แบบเลี่ยง
ก็จะถามนั่นแหละเนี่ยก็เบรกนี่ไปคุณก็ดูใช่ไหมเนี่ย เบรกบาท 12 ตังค์ไปกูถือไว้เฉยๆเด้
ๆอ๋อ
นะลงมาแล้วเนี่ยเริ่มเป็นขาขึ้นแล้วทำ frame week เป็นไงอ่ะเรามีวิชาช่วยเราแบบเนี้ย
อืม
เราก็ถือไปเด้นะฮะเนี่ย
ค่ะพี่เดี๋ยวนะ
ใช่ไหมเนี่ย week ยังไม่ขึ้นเนี่ยก็ขึ้นมาเดี๋ยวแถวนี้ใช่ไหมบาท 45 บาทอะไรเงี้ยขายก่อนอะไรเงี้ยอย่าไปก็กระโตกกระตากดิคุณไปแบบโอ้ย
ค่ะ อ๋อ
แบบว่าคุณกระโตกกระตากทำไมแบบถามพี่มาตั้งหลายวันแล้วพี่ก็พยายามเลี่ยงไม่ตอบอะ
ได้ได้ได้อ่ะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เนาะ ตอบไม่ตอบ <laughs> แสดงว่าตัวไหนที่พี่นิพนธ์ไม่ตอบเนี่ยเรารู้กันนะเนี่ย
รู้กัน
รู้กัน <laughs> แล้วตระกูลเจทั้งหลายล่ะคะอุ้ย
ตระกูล J ก็ตัวดีสุดก็ JMT ใช่ไหม
ค่ะ
ดูจุดออกดูจุดออกเนี่ย เวลาหุ้นขึ้นมาทำนิวไฮใช่ไหม
ค่ะ
JMT ใช่ไหม เราแค่ดูจุดออกอะนะ
อืม
จุดออกก็อยู่ที่ต่ำกว่า70อ่ะ
ต่ำกว่า70
ตัวนี้เป็นเบรกเป็นเบรกใช่ไหมวันนี้คือเบรกนะเรียก
อืม
break one breakout ใช่ไหม
ค่ะ
volume เยอะใช่ไหม แล้วก็สไตล์เดิมเปล่านะฮะแต่ถ้าดูยาวๆไม่ถึงคนที่จะลงทุนนะฮะ
อืม ค่ะพี่
ก็เคยบอกนะว่า JMT เป็นหุ้นที่ดีที่สุดแต่
อืม
ช่วงนี้นะ
ช่วงนี้
ช่วงนี้แล้วต่อพอไอ้ตัวนี้แผ่วเดี๋ยวก็ซิงเกอร์ก็จะดีที่สุด
ตัวสลับตัว
พอซิงเกอร์จบก็ยูก็จะดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็สลับมานะยูเขาไม่ได้พึ่งเจอย่างเดียวแล้วเขาก็มีธุรกิจของเขา เราดูแบบนี้เรานับ1
อืม
2 3 4 5จบแล้วนี่อะไรมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ค่ะพี่
พอเขานับ1 2อันนี้ก็1 3 2 3 3 3ทำขึ้น4ขึ้น3ก็แปลขึ้น5เพราะนั้นจะต้องเกิดสัญญาณ divergence ใน time frame week ก็ถือว่าธรรมดาใช่ไหม
ค่ะ
5จะจบเท่าไหร่นะ
อืม
5นะ
ห้า
5นะ5แล้วนะ
อืมน่ะบอกแล้วนะ
5แล้วนะซื้อหรือไม่ซื้อ5แล้ว
<laughs>
5แล้วก็รออะไรอ่ะ
อ๋อ
รอขายเรามากันแถวไหน
ขาย อืม
เรามากันแถวนี้นะ เรามากันแถว40
โอ้โห
70ก็กำไรเยอะ
มาไกลมากเลย
40เรามาตอนที่เขาประกาศดีลกันแหละนะฮะ
ค่ะพี่
แล้วครั้งเราก็ซื้อมานะ เราไม่ได้พอดีลเราไม่ได้ซื้อเลยนะ
ค่ะ
เราซื้อตรงเนี้ย เนี่ยเรามาซื้อไอ้ JMT กันแถวๆเนี้ย
อืม
คือพอเขาลงปรับเสร็จปุ๊บเราซื้อแล้ววิ่งเลยอ่ะเราชอบซื้อตอนซื้อแล้ววิ่งโกยหน้าตั้งอะไรเงี้ยเนี่ย
ค่ะ อืม ดีอ่ะ
แล้วก็ขายถูกไหม พี่จำไม่ได้เรามาแถวไหน JMT ก็แถวนี้นะแถวที่เขาเทคอ่ะนะ
อืม
แล้วก็ขายไปทีหนึ่งแล้วก็แถวนี้ใครกลับมารับก็ ตอนนี้ถือนะเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยเป็นสัญญาณซื้อทางเป็นวีคอ่ะก็ยังไปได้อีก
อือ ค่ะ
รอ
ใครมีรอ
นะฮะ
รอขาย
ยังสวยรอขายอยู่ใช้ time frame day นะ
อืม
เราดูสัญญาณ
ค่ะ
reversal นะครับ เหมือนยังไงเหมือนเนี้ยสัญญาณ reversal แบบเนี้ย เนี่ยแท่งแดงแท่งหนึ่งมันไม่จบเราจบเห็นไหม
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
เรา เขาว่าเขาไม่ว่าเราหรอกนะเพราะเราเป็นรายย่อยเราไม่
ค่ะพี่
ชอบให้เรามาเล่นกับเขาเพราะเขารู้สุดท้ายเราก็ไปติดบนอยู่ดี
เนาะ
เราเดี๋ยวเราก็เผลอไผเผลอใจไปติดดอยนะ
ค่ะ
ก็
อืมนี่คือเจ
ประมาณนี้ก็กลุ่มเจก็ ตัวอื่นก็ยังไม่ไปเท่าไหร่นะตัวเจมาดเองนะอันนี้ยังอยู่ใน
อืม
cover research ของ หุ้น18อรหันต์เหมือนเดิมนะ
ค่ะพี่
ครับก็ถือว่าเบรกละตรงนี้นะ เบรกอันนี้เขาเรียกเบรกข้างนี้ก็จะไม่แรงเท่าไหร่ตามพื้นฐานก็แสดงว่าเข้ามาตามพื้นฐานนะเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ก็คือวันที่เบรกขึ้นไปแล้วนะก็ถ้าอย่างนี้ก็ต้องทดสอบไฮเดิมใช่ไหม
อืม ทดสอบไฮเดิม
ไฮเดิมนะพอไฮเดิมก็ volume มันเยอะมันจะเบรกป่ะ
59เหรอ
ใช่ มันน่าจะเบรกไปตัวเดียวตัวนี้ค่อยๆไต่ผ่านก็ได้นะ
ค่ะพี่
มันไม่จำเป็นต้องพร้อมกันนะเพราะกลุ่มนี้เขาก็มีลีลานะ
ค่ะใครมาก่อนมาหลัง
แต่ตัวอ่อนสุดก็คือซิงเกอร์
ค่ะ
เพราะตัวซิงเกอร์ก็คือหลุดนะหลุดเนี่ย
อืม
หลุด stop loss นี่เห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
หลุดตัวอื่นไม่หลุดนะซิงเกอร์หลุด
ค่ะ
ก็หลุดอยู่แล้วเพราะต้องมาตัวสุดท้ายเห็นไหมวันนี้ก็อ่อนสุดใช่ไหม
อ่อนสุด
เพราะฉะนั้นน่ะมันคือ JMT
อืม
มันคือหุ้นที่ทำให้ของเสียเป็นของดีแล้วเนี่ยมันจะขึ้น
ค่ะพี่
โรงพยาบาลเนี้ยโรงพยาบาลขึ้นมาก็ใกล้จบแล้วนะเดี๋ยวจะร้องไห้ร้องห่มเหมือนนะดูดีๆนะ เวลาใครเขาแนะนำเราก็ดูนะ BS นะห้ามหลุดอะไรใช่ไหม
ตัวไหนนะคะ BH
ถ้า day นะห้ามหลุด158นะ
ค่ะ
ถ้า week ล่ะ week ก็ต้องทนอีกหลายวันนะ
อืม
ครับ week ก็ห้ามหลุด154
วี
นะ
ห้ามหลุด154
154แล้วก็ตัวนี้เริ่มตัดลงละเริ่มตัดลงแล้วคือมันจะจบขึ้นนะแต่ถ้ามันหลุดนะมันก็จะไม่ดี
อืม
มันย้อนกลับนี่มันหลุด154นี่มันแบบมันจบเลยนะ มันถือว่าขาขึ้นมันจะจบ
ค่ะ
วันนั้นทำไมพี่บอกว่าจะพี่ไม่ได้บอก <laughs> พี่บอกว่ามันเป็นตัวที่แนะนำในหุ้นโรงพยาบาลใช่ไหม
ค่ะ
ก็ซื้อได้วันที่แนะนำก็ยังขึ้นอยู่นี่
อ๋อ
แต่ใครจะรับเนี่ยก็ดูแถวๆเนี้ย ก็ทนอีกหน่อยแล้วกันนะแต่วันนี้ลงรู้สึกเราดูว่ามันมีวอลุ่มไหมใช่ไหม แต่ไว้ใจทางอย่าวางใจใครเท่านั้นแหละนะครับเชื่อใจไม่ได้หรอกไอ้พวกเนี้ย
ใช่พี่ ต้องแบบ
มันปรับฐานแล้วมันปรับฐานไม่จบใช่ไหมเนี่ย มันต้องตัด zero line ลงมา
อ๋อ
มันต้องตัดลงมาไง
อยากไม่จบ
มันยังปรับไม่จบแล้ว volume มันเยอะเลยไง คือไม่รู้ใครทิ้งเรามีคนทิ้งตามอ่ะนะฮะ
อืม
มันก็เป็นหุ้นเกรดฝรั่งอ่ะที่พี่บอกว่าตอนนี้ถ้าจะเล่นหุ้นเนี่ยมันต้องไปเกรดเจ้าไทยอ่ะ อย่างเนี้ยก็เตรียมออกนะหุ้นตัวนี้ก็เตรียมออก
ค่ะ
อันเนี้ยเตรียมออก เนี่ยเตรียมออก ceiling
อ๋อ
เตรียมออก
แล้ว
พรุ่งนี้เปิดโดดแล้วก็ไปอ่ะ
ค่ะพี่
<laughs> อย่าโดดนะโดดเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน โอ้โห
วิภาไม่วิภาเนี่ยบอกเลยนะว่ามันไม่ไปไหนนะ
ค่ะ
มันไม่ขึ้นมันไม่ลง มันอยู่ตรงเนี้ยหลุด52แล้วเนี่ยมันก็จะอยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะกลับมาที่เก่าใหม่นะ
ค่ะ
ลักษณะเนี่ยคือเราทำตามระบบของเราอะเนี่ยมันไม่ไปเราก็หลุดแล้วก็ออกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นตัวอื่น
ก่อน
เดี๋ยวมันก็จะได้คืนเองนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าเราเป็นนักเก็งกำไรนะ ก็ไม่เป็นไร เราเป็นนักเก็งกำไรเราก็ต้องหาวิธีที่จะม้วนไปอ่ะเหมือนคนถาม CKP อ่ะทำไมไม่ขาย CKP ไปซื้อ TH อ่ะตอนนี้ก็ได้คืนหมดแล้วอ่ะใช่ไหม
อืม ใช่
ตอนนี้ขาย TH ไปก็ CKP มันยังไม่เล่นก็อยู่ที่เดิมเราจะบังคับให้เขาเล่นไม่ได้ใช่ไหม
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าไปเล่นเสร็จไปติด TH ไปซื้อเพิ่มติด TH เขานี่ตายเลยนะ
โอ้ ยตายเลยพี่
ติดหุ้นคนละประเภทติด CKP มันยังอยู่5 บาท5 บาทมันไม่ไปไหนหรอกนะฮะ
อืม ค่ะ
พอเกิดชาติใหม่มันก็5 บาทนะมันก็ไม่ได้ลงไป3 บาท2 บาท
<laughs> ค่ะ โอเคก็ยังแบบอ่ะติดแบบ ไม่ได้ขาดทุนมาก อืมโอเค
ใช่มันไม่ได้ขาดทุนอ่ะมันก็เหมือนไปถือลงทุน ถ้าสมมติเรามีเงินหมื่นแล้วซื้อหุ้นตัวเดียวเราก็อย่าเล่นดีกว่า
ค่ะพี่
คือมีเงินมันต้องหาวิธีรู้วิธีหาเงินสะสมเงินได้สัก500,000 ล้านนึงเนี่ยถึงสมควรจะมาเข้าตลาดหุ้นนะ
โห
คนมีเงินน้อยเกินไปมันจะเกิดความโลภอยากโตมีใครคุยอะไรเงี้ยนะ ก็อยากจะรวยเหมือนเขาอะนะบางคนบอกว่ามีอะไรนะ
ค่ะ
มี50,000ตอนนี้กลายเป็น100 ล้านอะไรเงี้ยโม้ไม่มีหรอกมีในโลกหรอก เล่นหุ้นอะไร50,000กลายเป็น100 ล้านเอาเงินมาเติมป่ะขอเงินพ่อมาเติมอีก 99.5 ล้านป่ะนั่นน่ะได้ <laughs> โม้
โมใช่ไหม
ใช่ คุณจริงก็ไม่โม้หรอกนะโม้มันเป็นไปไม่ได้คุณอย่าไปนั่นมันคุยกับใครก็คุยดูนี่ดีกว่านี่
ค่ะ
อะไรยากกว่า
อะไรคะ
นี่ไงก็ได้กันมาเต็มๆนี่ไง
ไหน ไหนยังไม่
เห็นไหม
อ๋อ
นี่ไงลงมาแล้วไงเห็นไหม
แน่นอนกว่า
อย่านะอย่าหลุดนะ
อืม
1906พวดปิดนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ follow short นะ พวดปิด
<laughs>
พวดลงมาเนี่ยเดี๋ยววันนี้หลุดเนี่ยหลุดนะ
ค่ะ
หลุดเดี๋ยวมันพวดหลุดนะ
อืม
มันก็จะกลับไปที่เกณฑ์ของเราอะเราดูไว้แถว
เท่าไหร่นะคะ
1895 1890ใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่าใครจะรอให้อันนี้เป็นขาลงเลยก็ได้นะ เนี่ย อันเนี้ยให้ตัด zero line เลยก็ได้นะ
หมุนลงมา ค่ะ
ท่านี้มันอาจจะลงไปแดงๆเลย
อืม
ที่พี่พูดไว้1888 1881 1880เลยอ่ะนะ
ค่ะ
คือเล่นตามระบบไม่ต้องเสียดายนะต้องพยายามฝึกว่า10เหรียญ20เหรียญช่างมัน
ค่ะ
แต่ได้มาจากตรงนี้ตอนเรา short ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
อย่าลืมว่าเรา short ตรงนี้นะตรง 2,000เนี่ย
ทัน
แล้วลงมาตรงนี้นะฮะ1895นี่ได้100เหรียญนะ
ค่ะ
แล้วนี่เรา short เมื่อวันก่อนนะตรง60นะใช่ไหม เราไม่ได้ short 64ด้วยเรา short 60นะ
ค่ะ
แล้วเราก็ตอนนี้ <laughs> เราก็ได้อีกตอนเนี้ย60นี่เราได้มา50เหรียญแล้วนะ
อืม
คืนนี้อาจจะแถมไป20ที่พี่บอกเมื่อวานมันเหลือ30อ่ะ
ค่ะพี่
มันก็จะลงมานะแต่คุณไปฟังเจ้าอื่นเนี่ยเขาบอกทองจะขึ้น
อ๋อ
ไก่หน้าผากเลยเนี่ย
<laughs> โอเค
ของจะขึ้นนะไม่ลงเยอะงี้หรอกจำไว้เนี่ย
อืม
ของขึ้นไม่ลงเยอะงี้ น้ำมันเหมือนกันถ้าจะขึ้น200เหรียญนะไม่ลงมาไม่หลุด100นะน้ำมันถ้าจะขึ้นไป200เหรียญต้องไม่หลุด120เหรียญนะ
อาจารย์ก็เป็นช็อต ค่ะพี่
คุณจำเป็นสูตรเลยมันเป็นไปไม่ได้
อืม
มัน impossible มันเป็นลักษณะของตราสารเนี่ยนะ
อือหือ
เจอแดงสองอันยอดปนเนี่ย <laughs> ไม่รอดหรอก
อืม
ใครไปสงครามอยู่ทองขึ้นเจ๊งหมด
อืม
อย่าเอาทฤษฎีพวกพื้นฐานมาคุยดีกว่านะ ปวดหัว
ค่ะพี่
บางคนถามพี่แล้วก็ถามสตอรี่เลย เขาแยกไม่ออกว่า story หรือพื้นฐานคืออะไรเนี่ยมันน่ากลัวนะสวัสดิ์
ค่ะ MTC ลงมาเยอะซื้อได้ไหม
ทีลงเยอะ บางทีลงเยอะก็ต้องขายทิ้งอ่ะ
อ๋อ ลงมาเยอะขายทิ้ง
ใช่
อืม
มันไม่ใช่ว่าลงเยอะเราซื้อนะเพราะมันหุ้นสวัสดิ์กับ
ค่ะ
MTC เนี่ยมันไม่ใช่หุ้น X มันเป็นหุ้นพื้นฐาน
อืม
หุ้น X ลงเยอะเนี่ยไม่น่ากลัวนะเพราะมันเป็นธรรมชาติใช่ไหมแต่หุ้นพื้นฐานลงเยอะนี่น่ากลัวนะจะบอกก่อนนะ
ค่ะ โอ้
หุ้นพื้นฐานถ้ามันลงเยอะนะอันนี้มันก็ไม่ได้ลงเยอะอะไรนี่นะฮะนี่วิธีเล่นนะต้องรอให้เบรก58
ค่ะ
50อ่ะ
ค่ะ
เอาชัวร์ ดูดิ
58เหรอ58 50
โห week แบบไม่เอาเลย
ฮะทิ้งเลยเหรอ
ไปถ้ามันขึ้นอ่ะ week เนี้ยมันจะต้อง
ค่ะ
week นี้มันต้องเขียวไปแล้วไงแสดงว่ามันก็ยังแบบว่า ยังไม่ไปอ่ะ
ยังไม่ไป
เนี่ยปัญหามันคืออันนี้แหละเนี่ย อันเนี้ย 17,000 ล้านอันนี้แหละ
อืมวอลลุ่ม
ขายวันนั้นเนี่ยไม่จบถึงวันนี้เลย
ค่ะ โห
ลากไปเชือดแล้วก็ เนี่ยอันนี้ก็ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะพี่
แท่งเนี่ยแท่งเดียว
เท่าไหร่คะนั่น
เนี่ยกดแท่งนี้ล่างขึ้นไปอ่ะแล้วก็กดตั้มลงมาตรงเนี้ย
อืม อืม
6,900 ล้านเนี่ยไปไม่เป็นอ่ะ
อืม
ไปไม่เป็นอ่ะแต่ตัวนี้รอดนะ KTC อ่ะ
<laughs>
นะไอ้ตัวนี้รอดเห็นไหมไปแล้วมันเนี่ยเบรกแล้วก็พอไปได้พอไปได้
อ๋อ ค่ะ
พอไปได้
อืม
ก็ต้องดูเป็นรายตัวไปอ่ะสรุปว่ายังรันแจ๊ต่อนะครับเพราะว่ายังขึ้นบันไดอยู่
อืม ค่ะพี่
นะครับชูดแรงเมื่อไหร่ก็ออกนะฮะ ใครมีรามคำแหงมี TH อยู่ยังไม่ได้ขายอยากถือก็ถือแต่อย่าลืมว่า 4-5 ปีเขาเล่นครั้งเดียวแรงๆนะ
ค่ะ
ครับออกไปก่อน 4-5 ปีมาซื้อใหม่ก็ได้นะ
อืม
หรือว่าจะเหลือเฉพาะกำไรไว้เพื่อจะได้ไม่ลืมว่ามีหุ้นอยู่นี้อยู่ในพอร์ตก็ได้นะ
<laughs> ประดับพอร์ตไว้หน่อย <laughs> ค่ะ
คือหุ้นพวกนี้เทคนิคอ่ะดูได้แค่ว่า นิสัยเป็นไง ไม่ดูเทคนิคอะไรหรอกนิสัยเป็นไงEA ยังถือต่ออยู่นะ EA ภาพเนี้ยดูดีที่สุด นะครับ EA ห้ามแล้วต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ
ไหนเอ่ย EA
ต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็ต้องผ่าน97ในวันพรุ่งนี้
ต้องผ่าน
97เนี่ยพรุ่งนี้ต้องผ่านต้องไปไม่งั้นถือว่าไม่ผ่านถือว่าเล่นหุ้นไม่เป็น
เจ็ด ถ้าไม่ผ่านละ ค่ะ
ไม่น่านับถือไม่น่าเชื่อถือ
โอ้
ทำขึ้นมาทำไมนะฮะ ก็อย่าทำขึ้นมาสิ
ค่ะ
ถ้าเล่นหุ้นเป็นต้องทำผ่านนะ เราจะขายได้เองนะฮะเราจะมีคนตามไปติดดอยที่สูงเท่าไหร่ก็มีคนตาม
อ้าว
เขาก็ไม่เกี่ยวไง ถาม ว่านุ้ยเดินเข้าบ่อนนะแล้วบ่อนแม่งแพ้ทุกตาแล้วไม่มีตังค์จ่ายแล้วเราก็ซวยเดี๋ยวไปเล่นกับบ่อนแล้วบ่อนไม่จ่ายตังค์เราตอนเราชนะใช่ไหม
อืม
เหมือนคุณไปเล่นเทรดทองในเว็บอ่ะแล้วมันแพ้ไงมันแพ้มันก็ไม่จ่ายเราอ่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ไหม อันนี้เขาเป็นไงก็บอกว่าเขาเป็นไงเห็นไหมพอขึ้นปั๊บ volume เขาตามใช่ไหม
ค่ะ
volume เขาตามแล้วพรุ่งนี้เขาก็ต้องขึ้นต่อไปแล้วเราก็รับมารับ
ไปต่อ อืม
ต้องเบรกไปก่อนแล้วค่อยรับมาเราเอา97รับนะฮะ ตลาดแบบนี้มันตลาดไทยอ่ะ
เก็งกำไร
ตลาดไทยไม่ถึงว่าหุ้นไหนต้องถามว่า
หืม
ไปดูเลยรายชื่อผู้ถือหุ้นมีฝรั่งเปล่าวะมีกองทุนเปล่าไม่มีไม่มีใช่ ถ้ามี
<laughs>
ไม่เล่น มีไม่เล่น
โห ดูแบบนี้เลยนะพี่
มีไม่เล่น ดูง่ายๆอย่างเงี้ยดูง่ายเงี้ย
ง่ายเลยอ๋อ
ดูง่ายเงี้ย
ค่ะ
นุ้ยมันจะไปได้ไงอยู่ดีๆเพื่อนก็มาสื่อมา downgrade อ่ะ
กลุ่มแบงก์
downgrade หุ้นแบงก์อ่ะแล้วมี3เจ้านี่มาเจ้าแรกเจ้า2เจ้า3คิดว่าไม่มาเหรอ
ค่ะ
แม่งเล่นเป็นทีมเนี่ย
แล้วแบงก์ตอนนี้เรายังไงต่ออะพี่
เราก็เหลือ K-Bank อยู่ตัวเดียวอ่ะเอาไงอ่ะ
<laughs> เหลือแค่แบงก์ตัวเดียว
มันก็ยักยี่ยักยันอยู่ก็ต้องมั่นคงอ่ะพี่
ก็ยังเก็บต่อเนาะ
เชื่อว่ามันไม่ใช่ว่า แล้วเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายแล้วมันไม่ขึ้นต่อเพียงแต่ว่าไตรมาส2เนี่ยมันก็อาจจะไม่ไปไหนนะคนที่ก็เป็นคนถือหุ้นแบงก์อ่ะเขาไม่เหมือนคนถือหุ้นแจ๊สอยู่แล้วเขาถือยาว
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อถือยาว
ถูกไหม ถ้าคุณนิสัยก็ถือยาวก็แค่อ๋อไตรมาสเดียวเหรอ บางคนเขาติดเขาถือมาจากรอบก่อนเนี่ยอย่าง K-Bank 90 บาทขึ้นไป250ไม่ได้ขายก็นี่ก็ยังถืออยู่เข้าใจไหม
ค่ะพี่ อืม
คนถือหุ้นแบงก์ก็จะมีนิสัยแบบนี้เขาจะถือแบบยาวไปยาวมาไม่ได้ดูอะไรอ่ะ คือถือแล้วชินอ่ะนะฮะ
อืม ค่ะ
ประมาณนี้แหละนะฮะ มันไม่ใช่ไม่ถือว่าเขา downgrade เราแล้วเนี่ยแล้ว เพราะเรารู้ไงว่าเขา down เพราะอะไรไงใช่ไหม
ค่ะ
ดาวเพราะเรื่องรัสเซีย
อืม
เราไปเข้าข้างรัสเซียนิสัยมันแค่นั้นเองอ่ะแต่ทางพื้นฐานมันก็ไม่มีอะไรอ่ะใช่ไหมเพราะนั้นมันก็
อืม
แต่มันเป็นคนเล่นไงไม่ใช่เราเล่นอย่างมันเล่นมันก็มันไม่มาเล่นแล้วมันจะขึ้นได้ไง
อ๋อไม่มาเลยอืม
มันไม่มาเล่นไงแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ลืม
ค่ะ อันนี้เราก็เล่นกันไปก่อน
ทิสเราไปไหนเรามีทิสเรตติ้งไม่ใช่ประเทศเรามีไม่อัปเกรดอ่ะ
ค่ะ อืม
เราก็ไป downgrade พันธบัตรอเมริกาบ้าง
ค่ะ
downgrade เพื่อไอ้ธปท.ต้องถอนพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาออก
โอ้
downgrade แม่ง triple B เลยลบเลย
เอาคืน
แล้วก็แบงก์ชาติไทยก็ต้องขายหุ้นพันธบัตรรัฐบาลอเมริกันออกอ่ะ
ค่ะพี่
มันโคตรขยะเลยไปถืออยู่ได้
อืม
ประมาณนี้
กราฟไม่หลุด46.5จะทำนิวไฮ
ใช่
คะ
มีสิทธิ์
มีสิทธิ์
ถ้าไม่ทำนิวไฮไม่ใช่กราฟอ่ะ
เอ้ย
แต่โอเค
ได้ยินไหม
ได้ยินไหมบอกเขาให้ละบอกเขาให้ละ เอาแบบว่าขำๆไหม
ยังไงคะไหนพี่นิพนธ์เปิด
ขำๆอะไรขำอะอะไรขำอะไหนลองขำมาขำมันจะเป็นตัวเลขอะไร
อ๋อ อะไรอ่ะ
ลองขำดิลองขำดิมันจะตัวเลขอะไร
ห้าห้าห้า
โอเค
ห้าห้าห้า ห้าห้าห้า
new high ไหมแล้วถ้าตัวนั้น new high ไหม
นิวไฮค่ะ
โอเคนั่นแหละตัวเลขขำๆมาแหละ
โอเค เฮ้ย
เขาฟังพี่ภาษาพี่รู้เรื่อง
อ่ะ
เพราะพี่เป็นพันธมิตรเขาตั้งแต่เข้าตลาด
<laughs> กราฟเนี่ยนะเฮ้ย
ใช่ใช่
นี่พี่ๆนักลงทุนขำกันเต็มเลยค่ะตอนนี้ ค่ะ
คือนักลงทุนไม่มีอะไรหรอกคืออยากได้ราคาไหนแล้วก็ติดหุ้นกัน ถูกหรือเปล่าติดหุ้นเพราะราคาที่เขาให้นั่นแหละทำไว้อยากรู้ว่าใช่ไหม
ค่ะ
ขึ้นไปตอนนี้ได้ยังไงกราฟเนี่ยอ่ะมันขึ้นไปมันก็ divergence เนี่ย
พี่นิพนธ์ดูกราฟจิ
ใช่ไหมเนี่ยขึ้นไปนะเนี่ย ขึ้นไปก็ divergence นะใช่ปะ เนี่ยขึ้นไปก็ divergence ถูกไหมเนี่ยอันนี้56เองงั้นก็ต้องเลี่ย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 งบาลีไปเรื่อยๆยิ่ง time frame week นะคือขึ้นมาเร็วอะนะฮะ
อืม
เหนื่อยอะนะขึ้นไปก็ divergence ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันนับ5เนี่ยนับ1 2 3 4 5ใช่ไหม จะเอาจบเลยก็ล่ะ
อย่าพึ่ง
แต่มันก็เลี่ยงเลี่ยงไปก่อนไงเลี่ยงบาลียืนอยู่เหนือเส้นเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วก็ยืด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 ไป
อย่าพึ่ง ค่ะ
แล้วโอเคไปต่อได้ละเนี่ย นะมันอาจจะไปขึ้นยืดก็ได้1
อืม
2ใช่ไหม
ค่ะ
1 2ไหมดูซิอันนี้ A B C อันนี้1 2อันนี้ 3ใช่ไหมอาจจะเป็น1
อืม
3 2 3 3 3ใช่ไหม
ค่ะ
4 3 5 3อาจจะมี4 5อีกถูกป่ะ
อืม
อันนี้ขึ้นเดียวกับไอ้ JMT เลยนะ
เนี่ยค่ะ
3 ยืด3ยืดที่เรียก3ยืด
อืมสามยืด
3ยืดแต่เป็นขึ้นสุดท้ายของ3ชื่อเรียก3ยืด
ยืด
3ยืดมันเยอะไง <laughs> มันเยอะไง
โอ้ ก็ยืดดี
ใช่
อืม โอเค
ยังไม่มีใครจะขายปิดจ็อบกราฟก็ขายไปแต่พี่ยังไม่มี
ครับ
วาระที่จะขายกราฟเลยไม่เคยคิดจะขายเลยนะ
ฮะไม่ ค่ะพี่
ยังไม่เคยคิด
ถือต่อ
เนี่ยถามเป้าอยู่แล้ว JMT เป้ากี่บาท ไปรู้ได้ไง รู้ว่ามันเป็นขึ้น5ของขึ้น3อะนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ถือต่อไปยาวๆก็ได้ ทน 20% ในเวลาปรับฐานประมาณ 20% ก็ซื้อกลับนะ
ค่ะ
เป้าของมันอยู่ที่ตอนที่มันเป็นแท่งแดงแท่งแรกอะหลังจากที่มันทำนิวไฮอะกูก็ขายตรงนั้นแหละ
ค่ะ
ขายตอนไหนทำปิดตลาดนะ at the close price
อืม
แล้วก็รอไปสัก 2-3 เดือนแล้วก็ซื้อคืนใหม่ นะ
ค่ะพี่
เป็นวิธีที่ถูกต้องเพราะบอกราคาไปปุ๊บนะถ้ามันไม่ถึงนะบางคนนะขาดแค่10 ตังค์จำแม่นเลย
โอ้
ทำแม่นเลยนะ ที่จำแม่นเลย ITD เนี่ยมีโบกใหญ่ให้เป้าหมาย10 บาทแล้วมันคือ9.90 บาทอ่ะ
ค่ะ
แล้วพี่มารู้ตอนไหนรู้ไหมแต่พี่มันไม่ได้เป็นคนให้พี่เลยรอดไงใช่ไหม
อืม
ก็คือเขามาถามว่าตอนที่มันลงมา8 บาทแล้วอะนะ แล้วสุดท้ายเขาถามครั้งหนึ่งว่ามันจะถึง10 บาทไหมพี่ก็ชักเอะใจว่าจะถึง10
ค่ะ
บาทยังไงมันเป็นขาลงใช่ไหม
อืม
แล้วเขามาถามพี่ทีตอน3.50 บาทไงว่า
ค่ะพี่
ไอทีจะถึง10 บาทไหมพี่ก็พอจำได้ว่าคนเดียวกันนะ
อืมอืม
โอ้นี่เขาถือจะเอา10 บาทก็ขาดแค่10 ตังค์อ่ะจะลงมา3.50 บาทเลยนะ
ค่ะ
เขายังคิดว่ามันจะไป10 บาทก็ขาดแค่10 ตังค์หลังจากนั้นพี่ไม่อยากพูดเรื่องราคาหุ้นอีกเลยนะ
อืม
เพราะว่าพี่สงสารนักลงทุนนะการให้ราคาหุ้นเนี่ยมันน่าสงสารนักลงทุนบ้างนะ
ค่ะพี่
แล้วบางทีพูดไปก็ไม่เข้าใจว่านี่มันคือแนวต้านเขาก็คิดว่าราคาที่เราให้ใช่ไหม
อ๋อก็ไป
คิดว่าเป็นเป้าหมายไง
จำอืม
ใช่หรือว่าเขาไปดูเนี่ยเพราะว่านิสัยของนักลงทุนที่นักเก็งกำไรอ่ะเวลาเขาอ่าน
ค่ะ
research เขาก็จะดูปุ๊บเขาไม่ดูอะไรหรอกนะฮะ คอมแม้อะไรเขาไม่ดูหรอกเขาดูอย่างเดียวว่า
อุ้ย คน
ราคาเท่าไหร่นะฮะ
ก็บอกว่าขอบคุณอาจารย์ครับไทยลีที่อาจารย์แนะนำตอนเที่ยงขอบคุณมากเลยครับ
มันเป็นไงครับ
<laughs> หนูเข้ามาดูเนี่ยอุ้ยมันก็บวกอ่ะ
ก็มันมีตัวเดียวที่มันมีอนาคต
เออ
พี่ไม่เกี่ยวนะอาจารย์ไม่ได้เกี่ยวกับเขานะ
พี่โทนไม่ได้แนะนำเนาะเราแค่มีคำถามมาแล้วเราก็ด
เราแค่ดูเทคนิคใหู้
ค่ะ
ก็ไม่มีตัวเดียวทรงเดียวที่ตัวที่จะขึ้นแต่พวกนั้นมันไม่ใช่อ่ะ
อืม ค่ะพี่
ไอ้นี่มันมีโอกาสที่สุด
ค่ะ
มันเล่นมันที่สุดเลยไทยลีเนี่ย
เนาะ
เวลามันเล่นทีมเล่นแบบโคตรมันเลย
นี่เขาเล่นแล้วเนาะ
ใช่พี่รู้จักทุกตัวแหละหุ้นในตลาดหุ้น
ค่ะ
นิสัยมันรู้จักทุกตัวเลย ไทยลีอ่ะโอเคอ่ะถ้าเป็นเล่นประกันนะ
ค่ะ
เล่นมันดีเหมาะกับพวกเราอ่ะนักเก็งกำไรทั้งหลายแหล่
<laughs> อุ้ย
อาจารย์ค่ากราฟจะขึ้นแบบ TSG มันไม่ได้
อะไรอะกักเหรอ
ทัดขึ้นกราฟขึ้นแบบ TSG ก็แบบโอ้โห
มันคงจะตายเนาะ
เจอ downgrade นะ
<laughs> เจอแน่
มันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่มันจะใหญ่แบบปตท.เดี๋ยวมีคนคอมเมนต์นะ
ค่ะ พี่นิพนธ์แล้ววันนี้ไม่มีหุ้นอันนี้เหรอคะหุ้นแบบ
พูดอะไร
หุ้น X ดาวเด่นอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
โอ้ยมาทุกตัวเลยก็ดูเนี่ยเป็นเรื่องเอาตัวเนี่ยดูว่าตัวไหนเนี่ยนะเนี่ยวันนี้มีอะไรเนี่ย เราไม่รู้หรอกนะว่าตัวไหนนะแต่เราดูตัวที่วอลุ่มมันเพิ่งเริ่มเข้าอะไรเงี้ยมันก็แบบเหมือนสุ่มตัวอย่างอ่ะ
ค่ะพี่ อ่า อ่าฮะ
ซิงเกอร์ไม่ใช่ไทลีไม่ใช่อะไรเงี้ยอาจจะเป็นพวกนี้ไทลีหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีพื้นฐานหน่อยอะไรเงี้ยนะ
อ่า อ่า
เราเริ่มรู้แล้วว่า X เนี่ยต้องเป็น X ประเภทที่แบบ มีพื้นฐานหน่อยอ่ะนึกออกไหม
ค่ะ
X ที่เขาเล่นนะ
ต้องมีพื้นฐานหน่อยเนาะ
มีพื้นฐานหน่อยอ่ะ
อืม
มีแบบ
จะไปเลือกถูก
ใช่ไหมนั่นน่ะซิลลิ่งเนี่ยราคา
S
SCM ก็ราคา8
นี่คือ
บาทเนี่ยมันไม่ใช่ราคา50 ตังค์70 ตังค์อ่ะ
ค่ะพี่
มันเป็นตัวที่แบบว่านั่นหน่อยอ่ะหรือว่าทีมเนี่ยใช่ไหม4 บาทเนี่ยซิลลิ่งเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นหุ้นที่เป็นหุ้นมี
อ่า
PE อ่ะ
ค่ะ
มันเขาเหมือนกับว่าPE ฉันยังไม่ถึง40นี่หว่าฉันก็เล่นหน่อยแล้วกัน
เล่นได้
ใช่
ไม่ผิดด้วย
เหมือนกับว่าเขาให้ PE 4เขายอมให้เปล่าอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับว่า PE ห้ามเกิน40ไงเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ดื้อนะเพราะฉะนั้นชุมชนชาวหุ้นเขาก็ไม่ดื้ออ่ะก็ได้
<laughs> ค่ะ
เพราะเขาไปหาหุ้นที่มัน
<laughs>
PE ไม่ถึง40แล้วเล่นไปถึง40แล้วก็เลิกไง
มันเลย
เหมือน TH น่ะ
ค่ะ
PE 40ก็เลิกไง
เลิกอุ๊ย
ก็มีมารยาทไงก็ไม่ไปแบบว่าไปท้าทายทางการไง
เลิกจริงด้วย อืม ค่ะพี่
เดี๋ยวก็เอาตัวไหนไม่เกิน40ก็มาเล่นกันให้หมด โอเคป่ะจะได้รู้ว่าเขาห้ามเล่น PE เกิน40
ค่ะ อืม
โอเคป่ะ
อืมเรายังไม่เกินเรา
ก็นี่ไงพวกเราก็ไม่ดื้อไง
เนาะ
ให้เราเล่นอะไรให้เราไปทำงานที่ไหนเราไม่มีงานทำไง
<laughs>
เราเล่นเป็นแต่เล่นหุ้นเราก็เล่นหุ้นแล้วรู้แล้ว เดี๋ยวคุณก็จะมาเก็บภาษีคนเล่นหุ้นอีกหาว่าเราเล่นหุ้นกันเยอะเก็บภาษีเราอีก
ค่ะพี่อืม
BTC ถือเฉยๆซื้อยัง Bitcoin ซื้อยัง ซื้อก็ถือเฉยๆ
BTC
ถือเฉย
ซื้อแล้วก็ถือ
ถือเฉย
ค่ะ
ถือเฉยเฉย ไม่ต้องเทรด
ค่ะ
ไม่ต้องดูอะไร
อืม
ดูแก็บ ห้ามหลุดอะไรอ่ะพี่ก็บอกไปแล้วนะ เพราะว่าถ้าจะออกอ่ะก็คือ 40,000 46550 น่ะ ไม่ควรต่ำกว่า
ค่ะ
46550 นะ
ค่ะ
ถ้าต่ำกว่าให้ระวังนะระวังไม่ถึงว่าถ้าหลุด 44,000 อ่ะก็ถือว่าจบอ่ะ
ค่ะ
จบอ่ะนะ
44,000
ใช่
โอเค
ไม่ควรหลุดอ่ะ 44,000 เอาตัวเลข4ก็ได้ 4 4 4 4 4 อ่ะ
<laughs> จำง่ายดี
จุด44ก็ได้อะไรเนี่ย 4 4 4 4 อ่ะ
ค่ะ โอ้วันนี้มีแต่เลขตอง
ก็มันจำง่ายไงโอ้ยเป็น4แล้วนี่หว่า4 5ตัว
ไหน
ตัวย่ออีก2ตัวเนี่ยตัวเล่นนี่ไงเส้น200
อ๋อ
200 day นี่ไง4 4 4มันห้ามหลุดเนี่ยมันห้ามหลุดแถวนี้ไง
ค่ะพี่สี่จริงด้วยเออ สี่สี่สี่
เราก็จำง่ายๆว่าไม่ควรหลุดแล้วก็ออกไปก่อน
โอเค
EA ขาขึ้นหรือยังโอ้ยขึ้นมันจะไป3หลัก ตำรวจไม่จับมันคงไป4หลักแล้วมั้ง
<laughs> โอ้ยขึ้นแบบจะร้อยแล้วเนี่ย
ขึ้นจนจะขายแล้วอ่ะไม่ซื้อแล้วอ่ะ
ค่ะ
ท่าน
ลองทำ
4 4 4 แง่แหละนะฮะ 4 4อ่ะก็คือเล่นเราเล่นเราจะแบบแล้วมันจะไปถึงไหนมันก็มีคนรู้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะพี่
แต่ถ้าใช้วิธีเราอ่ะเรารู้ว่าเราจะออกตรงไหนเนี่ย
ออกตรงไหนดีกว่า
แล้วทำให้เราต้องออกอ่ะไม่แล้วมันลงแน่อย่างเงี้ยเราก็ออกไปนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ย้ายกำไรอยู่ค่ะระวังนะเดี๋ยวจะไม่กำไรอ่ะ
อืมอย่าขู่จี
ยังขึ้นแบบนี้ยังขึ้นแบบนี้ยังเขาเรียกขึ้นบันไดอยู่ขึ้นบันได
นี่ค่อยๆขึ้นไป
ยัง ไม่ชวนคนขึ้นรถเลย
แต่ถ้าขึ้นลิฟต์ไปนี่คือออกก่อนนะ
ยังไม่
ยังนะ
มีใคร ยังดูจากคำถามที่มาเนี่ย
เอาเหรอ
ยังไม่ได้ซื้อกันยังไม่ลงหรอก
คุณ
ถูกหรือเปล่า ครับพี่ดูคนนะคนเนี่ยเขาซื้อเขากำไรอยู่แต่เขาโอเคไงเขาก็จะไม่พูดไม่ถามอะไรใช่ไหม
อืม อ่า
แต่คนที่ถามส่วนใหญ่ก็คือแบบว่า
เข้าได้ไหมคะ
เขาได้ไหมครับเป้าเท่าไหร่ <laughs> มาละมา
<laughs> เป้าเท่าไหร่
แล้วช่วยกันดูนะช่วยกันดูนะ
เตรียมขึ้นรถ
พวกเราช่วยกันดูนะมีคนเข้ามา
ค่ะ
ขอบคุณเวทนะคะอาจารย์
อืม
อ๋อเวทโอเคเลย คือถ้าเรามองในแง่ของคริปโตเราจะมองว่ามันเป็นบ่อนเป็นการพนันนะเรามองว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่
อืม
แล้วสุดท้ายมันก็จะมีระบบ
ค่ะ
compliance มาควบคุมแหละนะฮะ
อืม
ว่ามันจะต้องทำ KYC กันทั้งหมดเลยเพื่อให้เกิดการยอมรับขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เวทมันก็เป็นตัวหนึ่งที่มันเป็นที่จะทำให้ บล็อกเชนทั้งหลายมันมาเชื่อมกันได้หมดเพราะฉะนั้น
ค่ะพี่
การแลกเปลี่ยนนะเหรียญกันต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปผ่านในพวกไอ้
อืม ค่ะ
คือจากเราก็ไปผ่านมันวิ่งลิงก์กันได้หมดนะฮะมันก็สามารถแลกเหรียญกันได้ในระบบบล็อกเชนแต่ละบล็อกเชนเลย
ค่ะ อืม
ไอ้ตัวเวทนะมันจะเวทกับแวนนะ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะมีเครือข่ายของเขาแต่เป็นเครือข่ายที่ของเขาเองด้วยแล้วก็มีเครือข่ายที่
อืม
เปิดช่องให้ไปจ้ำกับ อย่างว่าจะจ้ำหลักๆเนี่ยเขาก็จะจ้ำบิตคอยเข้ามา
ค่ะ อ๋อ
แบบเนียเงี้ยเขาจะจ้ำบิตคอยเข้ามาเพราะบิตคอยมันขุด10 นาทีใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเนียเนี่ยมันก็ใช้เวลา วินาทีเดียว
อืม
โอนเงินเสร็จละแต่ผ่านระบบบล็อกเชนนะไม่ถือว่าระบบปิดบังตัวตน
ค่ะ <laughs> ปิดบังตัวตน
ปิดบังตัวตน ประมาณนี้แหละ
ได้เลยพี่นิพนธ์ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ด้วยนะคะสนุกสนานทุกวันเลยนะที่ได้พูดคุยกันไปนะคะ